มาดูนี่มาดูหมูมาดูหมูป่านี่หมูป่านะครับ นี่คือหมูป่านะครับ นี่ครับ เราแล่เอาแต่เนื้อเอาเนื้อมันออกแล้วเหลือแต่หนังครับหนังมันเอาไว้เอาหนังเอาไว้ทอดนะครับเอาเอาเนื้อมา ตอนนี้วันนี้จะทำแหนมนะครับเมนูแหนม แหนมหมูป่านะครับนี่ครับ เนื้อมาแล้ว ทำแหนมหมูป่านะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวจะ เอาเนื้อมาสับนะครับ สับเนื้อให้ละเอียดนะครับ หั่นหั่นชิ้นบาง หั่นชิ้นบางๆแล้วก็สับ ให้ละเอียดนะครับ โอเคเดี๋ยวสต็อปไว้ก่อนครับเดี๋ยวค่อยดูกันทำต่อไปนะครับ ตอนนี้เราสับหมูเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ หมูป่าที่เราสับนะครับสับเรียบร้อยแล้วนะ นี่เราเตรียมเครื่องมาแล้วครับเครื่องก็มีข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวแช่น้ำนะครับ ข้าวเหนียวแช่น้ำเรียบร้อย กระเทียมปอกเปียกแล้วก็ ตำ ตำให้ละเอียดนะครับแล้วก็มีเกลือนี่ครับสตอนี่ไม่เกี่ยวนะครับสตอนี่เอาไว้กิน อ่า อันนี้นี่เป็นเครื่องเครื่องที่เราจะทำแหนมนะครับ ขั้นตอนแรกแล้วก็ เรียกหมูป่า สับละเอียดแล้วนะครับ หมูป่าสับละเอียดแล้วนะครับ บน เอาข้าวใส่ไปมา ข้าวใส่ลงไป ข้าวเหนียวแช่น้ำไว้นะครับเพื่อมันจะได้ไม่จับตัวเป็นก้อนครับ ใส่ข้าวเหนียวลงไป ใส่กระเทียมลงไป ข้าวเหนียวนี้จะเป็นช่วยตัวที่ทำให้มันเปรี้ยว เร็วนะครับใส่เยอะก็เปรี้ยวเร็วใส่น้อยก็มันจะเปรี้ยวช้าไปหน่อย นะครับ นี่ครับ เอากระเทียมใส่เอาข้าวใส่นะครับ กระเทียมเราปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วครับปอกเปลือกเรียบร้อยแล้วโขลกให้ละเอียดนะครับ แล้วก็ใส่ไปข้าวข้าวข้าวเหนียวแล้วข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้แล้วผมก็ใส่ลงไปตรงนี้ แล้วกะปริมาณนะให้มันพอดีกันนะครับ ใส่ข้าวข้าวข้าวยิ่งใส่เยอะยิ่งเปรี้ยวเร็วนะครับยิ่งทำให้แหนมเราเป็นเร็วเปรี้ยวเร็วกินได้ได้กินเร็วแต่ใส่น้อยก็หลายวันหน่อยถ้าใส่ข้าวเหนียวไปเยอะหน่อยสองวันกินได้วันสองวันก็กินได้แล้วนี่ใช้มือเลยครับเพราะว่ากินเองครับทำเองกินเองครับ ไม่ต้องกลัวว่าใครจะรังเกียจถ้าเราทำเองกินเองนี่ครับ นี่ครับ เอามือขย้ำขย้ำเลยนะครับ นี่ครับ ผมเอาข้าวไปใส่ลงไปกระเทียมใส่ลงไปแล้วนะครับต่อไปเป็นเกลือแล้ว เกลือครับ อย่าให้มันเค็มมากนะครับอย่าไปใส่เยอะมากครับเพราะเกลือนะเวลามันน้ำน้ำข้าวมันออกแล้วมัน เดี๋ยวมันจะเข้าไปใน เนื้อของหมูเองครับ น้ำเกลือนะครับ เราลดจืดๆไว้ก่อน ถ้ามันจืดเรายังพอแก้ได้ครับแต่ถ้ามันเค็มแล้วมันแก้ยากเลยนะครับ ทำแหนมหมูป่าสองวันก็ได้กินครับผมทำ ผมทำเรื่อยครับทำส่งไปที่บ้านที่ชัยภูมินะส่งไปให้แม่ที่ชัยภูมิทำกินเรื่อยครับ
ต้อง
ครับ นี่ถ้าแดดมันร้อนตากแดดไว้กินแป๊บเดียวกินได้นะครับ <coughs> ขอโทษครับตอนนี้ไม่สบายนะครับผมข้างอยู่
รู้เลยนะ ครับผมชูรสใส่ยัง
นะครับ ไม่ได้ใส่พี่
ผมชูรสนี่
นะไม่เจอ
นี่กระเทียมกระเทียมใส่กระเทียมใส่
ใส่ นะ
แต่ถุงมียัง
ครับตอนนี้เสร็จแล้วนะครับเอ่อทำแหนมหมูป่านะครับนี่ครับใส่หม้อผสมเรียบร้อยแล้วทีนี้จะบรรจุใส่ถุงนะครับมีถุงเราเตรียมไว้แล้วครับเรามาดูกันนะครับ นะครับ นี่ครับ อาจจะมืดนิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ ต่อไปเรามาทำการห่อนะครับ ห่อแล้ว ดูนะครับ แล้วแต่จะได้ห่อเล็กห่อใหญ่นะครับ ห่อไม่ออกห่อ รัดหัวท้าย หนังยางรัดหัวท้ายหนังยางรัดให้แน่นนะครับหนังยางมันจะช่วยไล่ลมออก ยิ่งแน่นเท่าไหร่มันก็ยิ่งจะอร่อยเพราะถ้าเรามัดไม่แน่นแล้วเวลาแต่เอาออกมามันจะเป็น เละๆนะครับเนื้อมันจะเละๆมันจะไม่ มันจะไม่จับตัวมันก้อนเลย นะครับ แหนมหมูป่าครับ ทำกินเองง่ายๆเราทำให้ดูอีกอันหนึ่งนะครับ คลิปนี้ถ่ายทำวันที่สิบเก้านะครับวันที่สิบเก้า สิบเก้ากรกฎาคมคอยดูวันที่กินเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูอีกทีนะครับ ว่าตกใช้เวลากี่วัน เดี๋ยวจะไล่ลมใส่ไปใส่เข้าไปไล่ลม ไล่ลม แน่นๆนะครับ ให้แน่นๆเลยนะครับ ฟันฟันฟัน
ผมไม่ใช่เป็นพระเอกนะแต่เขาดู ว่าเนื้อที่ผมมาดูมันเป็นอะไร
นี่ครับ แล้วใส่ใบตองมันจะหอมนะครับหอมกลิ่นใบตองอันนี้ได้แล้วนี่เรา อันนี้ยังเขาเราอยู่ชายแดนนะครับ ทำกินเอง มันอ่าก็ใส่มันมีใบตองครับนี่ ไปสองอันครับ นี่ นี่ส่งไป ต่างจังหวัดได้นะครับ ผมทำแบบนี้ครับส่งไปที่บ้านที่ชัยภูมิครับนี่ครับ สองวันก็กินได้ครับ ยิ่งแดดร้อนๆนะถ้าพรุ่งนี้ตอนเย็นก็น่าจะกินได้แล้วถ้าแดดร้อนๆนะ แต่ถ้าให้เปรี้ยวให้ดีรสชาติดีขึ้นครับประมาณสักสามวันครับไม่ต้องเดือนเยอะนี่กิโลนะครับหมูหมูกิโลนึงซื้อมา โอเคนะครับขอจบการถ่ายทำไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณที่ติดตามลูกพระเจ้าตากพากินพาเที่ยวนะครับขอบคุณครับ